ยินดีต้อนรับสู่ IFRPD เปิดให้บริการสนับสนุนพื้นที่แห่งความสำเร็จ ให้บริการห้องประชุม อบรม สัมมนา มีห้องประชุมหลากหลายขนาดให้เลือกถึง 6 รูปแบบ ขนาด 20-180 คน หรือหากคุณต้องการฝึกฝนการทำอาหาร IFRPD มีห้องครัวปฏิบัติการที่พร้อมด้วยเครื่องครัวและอุปกรณ์ที่ทันสมัย บริการอุปกรณ์ครบครัน มีรูปแบบห้องให้เลือก 2 รูปแบบ เหมาะสำหรับการจัดงานต่างๆ เช่น การแข่งขันทำอาหาร การถ่ายโฆษณา รายการโทรทัศน์ หรือฉากละคร ห้องประชุม IFRPD บริการพื้นที่แบบมืออาชีพในราคาเป็นมิตร เดินทางสะดวก ใกล้รถไฟฟ้า ช่วยสนับสนุนงานของคุณให้ราบรื่นและประสบความสำเร็จ สนใจจองพื้นที่สำหรับการเรียนการสอน สัมผัสประสบการณ์ฝึกทำอาหารได้แล้ววันนี้ จองออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์ IFRPD หรือติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์ 02 942 8629 ต่อ 1216